สวัสดีจ้าพี่น้องท่านผู้ชมมื้อนี้มาพบกับช่องยายไพศรี Channel คือเก่าเหมือนเดิมเนาะจ้ามื้อนี้ยายไพศรีก็ได้นำข้อมูลแนวทางเลขเด็ดมาให้พี่น้องชมพี่น้องพิจารณาเป็นแนวทางงวดประจำวันที่ หนึ่งมิถุนายนเนาะจ้าพี่น้องจ้าก่อนสิไปรับชมรับฟังยายไพศรีก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ยายไพศรีนำเด้อจ้าพี่น้องแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเนาะจ้าเนาะยามยายไพศรีลงคลิปใหม่ๆหรือว่าอัปเดตคลิปใหม่ๆพี่น้องก็สิบ่ได้พลาดเบิ่งพลาดชมแนวทางเนาะจ้า พี่น้องมักอาจารย์ใดชื่นชอบอาจารย์ใดหรือว่าจะคอมเมนต์เข้ามาคุยมาทักทายกับยายไพศรีกะคอมเมนต์มาใต้คลิปข้างล่างได้เนาะจ้าพี่น้องจ้า มื้อนี้ก็บ่เว้าหลายยายห่างคือเก่าจ้าไปเบิ่งข้อมูลแนวทางอาจารย์ท่านแรกเพิ่นเลยเนาะจ้า แนวทางอาจารย์ท่านนี้เพิ่นบอกว่า คนรักคนโคราชรักไก่ชนว่าซั่นจ้างวดที่แล้วเพิ่นให้มาเนาะจ้าเข้าหลักสิบ สิบหน่วยข้างเทิงว่าซั่นพี่น้อง เข้าหลักหน่วยเนาะจ้าพี่น้องให้สองมาเนาะจ้ามาตามต่อจ้างวดนี้เพิ่นให้มาเพิ่นบอกว่าเด่นสิบหน่วยบนว่าซั่นเก้าศูนย์หนึ่งมาตัวใดตัวหนึ่งก็ได้ว่าซั่นจ้าพี่น้องจ้าบ่มาสิบก็มาหน่วยว่าซั่นเก้าศูนย์หนึ่งเนาะจ้าพี่น้องเนาะจากแนวทางคนโคราชรักไก่ชนเนาะจ้า ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางพี่น้องจ้าแคปเอาเลยเนาะจ้าเพิ่นให้มาสี่สิบแปดชุดเต็มของแอดหมูปลาเนาะจ้าพี่น้องเนาะกะพิจารณาเป็นแนวทางแคปไปเลยเนาะจ้าพี่น้องแคปเราไปขยายเบิ่งเนาะจ้าเนาะจากแนวทางชุดสามตัวบนตรงโตดของแอดหมูปลาเนาะจ้า ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางเพิ่นบอกว่าเลขเด่นเพิ่นบ่บอกว่าบนว่าลางเนาะจ้าจากแนวทางของนาคิโนเนาะจ้าเพิ่นบอกว่าหนึ่งมิถุนาว่าสั่นเด่นบ่หากะสี่ว่าสั่นจ้าบ่มาบนกะมาลางเนาะจ้าเพิ่นบ่ทันได้บอกว่าเลขติดบนติดลางเนาะจ้าเนาะแต่จากแนวทางของนาคิโนเนาะจ้า ต่อไปเลยจ้านี่เป็นแนวทางเพิ่นบอกว่าหนูน้ำสมายกับหวยชุ่มแพจับร่วมกันหนูน้ำสมายหลักสิบลางเนาะจ้ะหวยชุ่มแพหลักหน่วยลางเพิ่นเลยเอามาลองจับให้เบิ่งเนาะจ้ะพี่น้องจ้าหนูน้ำสมายเพิ่นบอกว่าหนูน้ำสมายได้สี่ห้าเจ็ดแล้วก็หวยชุ่มแพได้สี่กับศูนย์เลยจับมาได้แบบนี้ข้างล่างอย่างเดียวเนาะจ้ะพี่น้องล่างตรงๆเลยจ้ะสี่สี่ สี่ศูนย์ ห้าสี่ ห้าศูนย์ เจ็ดสี่และเจ็ดศูนย์พี่น้องจ๋าหกคู่เพิ่นจับให้เรียบร้อยเนาะจ้ะพี่น้องจ๋ากะพิจารณาเป็นแนวทางได้สิบลางหนูน้ำสมายและหลักหน่วยลางของหวยชุ่มแพ จับมาจวดใส่กันจ้าพี่น้องลองเบิ่งเนาะค่ะเนาะต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางเพิ่นบอกว่าเลขดับบนดอกชบาว่าซั่นงวดที่แล้วดับหกเอาอยู่เนาะจ้างวดนี้ดับศูนย์ข้างเทิงว่าซั่นจ้าจากแนวทางของดอกชบาเนาะจ้าต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางเพิ่นบอกว่าสูตรดับบนว่าซั่นจ้าพี่น้องมีอยู่สามสูตรเนาะจ้างวดที่แล้วเอาอยู่เนาะจ้า มาเบิ่งจ้างวดนี้เพิ่นบอกว่าสูตรหนึ่งดับข้างเทิงสาม เจ็ดสี่แปดห้าเก้าหกศูนย์ว่าซั่นและสูตรสอง สอง หนึ่ง ศูนย์ สี่ หนึ่ง ห้าและสอง หกสูตรสาม ห้า ศูนย์ ศูนย์ ห้าสิบ่มาข้างเทิงว่าซั่นจ้าเพิ่นว่าจากแนวทางสูตรดับเทิงของ ช่างโนดสอบคำนวณเนาะค่ะเนาะต่อไปเลยจ้านี่เป็นแนวทางเพิ่นบอกว่าสุดสามตัวเทิงสองตัวว่าซั่นสามตัวและสองตัวเทิงของอาจารย์ต่ำมาตามสัญญาเนาะจ้ะเพิ่นบอกว่ามาแบบนี้จ้าเพิ่นบอกว่าสุดปราบเซียนว่าซั่น หนึ่ง สาม หก หก สาม หก สี่ หก ห้า เก้า หก ห้า สอง แปด ห้า เจ็ด แปด ห้า หนึ่ง แปด หก และหก แปด หก สองตัวศูนย์ ห้า ศูนย์ หก สาม ห้า สาม หก หก สอง หก ห้า แปด สอง แปด ห้าและแปด หกพี่น้องจ้าถ้าเลขหลายแบบนี้ยายไพศรีอ่านผิดขอโทษขออภัยพ่อแม่พี่น้องหลายๆเนาะค่ะเนาะ ต่อไปเลยจ้านี่เป็นแนวทางบนตัวเดียวแขนแขนสายสำหรับสายแลนว่าสั้นจ้าเพิ่นว่างวดที่แล้วแลนศูนย์ข้างเทิงมาหลักร้อยเนาะจ้าเนาะ งวดนี้แลนหนึ่งข้างเทิงว่าสั้นจ้าเพิ่นว่าจากแนวทางของอาจารย์มังกรเมลัยเนาะจ้าพี่น้อง ผู้ใดรอแนวทางเลขแลนตัวเดียวข้างเทิงของอาจารย์มังกรเมลัยแคปหน้าจอจวดจาดฟาดเบิ่มได้เลยเนาะค่ะเนาะต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางของแอดหมูหมูว่าสั้นจ้าเพิ่นว่าน้องงวดที่แล้วเพิ่นให้เข้าศูนย์หกเนาะจ้างวดนี้เพิ่นให้มามีหนึ่ง สาม หนึ่ง ห้า หนึ่ง เจ็ด หนึ่ง สี่ หนึ่ง หกและหนึ่ง แปดจากแนวทางแอดหมูหมูเนาะจ้า ต่อไปเลยจ้านี่เป็นแนวทางของอาจารย์นมเมืองพลานชัยว่าสั้นจ้าเพิ่นว่าเพิ่นบอกว่าเลขวิ่นบนรางห้า เจ็ด หก แปดเนาะจ้ะสามตัวว่าสั้นจ้าพี่น้องจ้าสามตัวห้า หก เจ็ด ห้า หก แปด ห้า เจ็ด แปด หก เจ็ด แปด สองตัวกะ ห้า หก ห้า เจ็ด ห้า แปด หก เจ็ด หก แปดและเจ็ด แปดว่าสั้นจ้าพี่น้องจ้าจากแนวทางของอาจารย์นมเมืองพลานปักหลักสิบบนลางอันนี้มาได้ทั้งหลักสิบและหลัก หลักสิบทั้งบนและล่างมาจากสี่ แปด ห้า เก้าจากแนวทางของอาจารย์หนุ่มเมืองพลานว่าสั่นเนาะจ้ะ ต่อไปเลยจ้านี่เป็นแนวทางแต้มสิบหน่วยล่างว่าสั่นมาได้ทั้ง หลักสิบและหลักหน่วยเนาะจ้ะเนาะหนึ่ง สี่ เจ็ด เก้าว่าสั่นจากแนวทางของอาจารย์ท้องก่อนเนาะจ้ะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เพิ่นบอกว่าหลวงตาจอดกำแพงเพชรว่าสั่นจ้าเพิ่นว่าเด่นสะสาม ห้า หกเนาะจ้ะกะสองตัวเพิ่นกะสาม สอง สาม แปด สาม ศูนย์ แปด ศูนย์ สาม ห้าและเก้า สองว่าสั่นเนาะจ้ะ ต่อไปเลยจ้ะอันนี้แอดแนวทางแอดเหมียวเหมียวเนาะจ้ะพี่น้องจ้าแอดเหมียวเหมียวเพิ่นบอกว่าสอง ห้า สอง หก สอง เจ็ด ห้า สอง ห้า หก สองและเจ็ด สองจากแนวทางแอดเหมียวเหมียวเนาะจ้ะต่อไปเลยจ้ะอันนี้แนวทางของแอดท่านว่าเนาะจ้ะเพิ่นบอกว่าหนึ่งมิถุนาว่าซั่นจ้ะเพิ่นว่าหนึ่งทับหกทับหกห้าเนาะจ้ะรูดเจ็ดกับหนึ่งว่าซั่นจ้ะเพิ่นก็บอกว่า เจ็ดสาม ศูนย์หนึ่ง สองแปด หนึ่งสอง หนึ่งเก้าฟันเจ็ดสองกับหนึ่งสามว่าซั่นเนาะจ้ะสามตัวเพิ่นก็ศูนย์หนึ่งสาม แปดเจ็ดสอง หนึ่งสองแปดและสามหนึ่งเก้าจากแนวทางของแอดทันว่าวาสันเนาะจ้ะเนาะ ต่อไปเลยจ้านี่เป็นแนวทางคนทำข่าวนอทอวาสันจ้าพี่น้องจ้าเพิ่นบอกว่าแลนเจ็ดวาสันเนาะพี่น้องเนาะ ห้าเจ็ดหก ห้าเจ็ดเจ็ดและห้าเจ็ดแปดวาสันจ้าพี่น้องจ้าห้าเจ็ดหกกับห้าเจ็ดแปดคือตัวเด่นเพิ่นเนาะค่ะเนาะต่อไปเลยจ้านี่เป็นแนวทางของแอดจิตวาสันจ้าพี่น้องจ้างวดนี้เพิ่นให้สี่แปดสาม แปดสาม สามแปดเน้นๆเนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้าไปบักยางเงาอันนี้แนวทาง หลักสิบข้างเทิงผู้ใดรอหลักสิบข้างเทิงแอสตังแคปหน้าจอจวดจ้าได้เลยได้จ้างวดที่แล้วเขาเนาะจ้าหลักสิบเพิ่นเขาหนึ่งเนาะจ้าพี่น้องจ้างวดนี้หลักสิบข้างเทิงเพิ่นคือสาม สี่ ห้า เจ็ด แปดพี่น้องจ้ามาตัวใดตัวหนึ่งหลักสิบข้างเทิงเนาะจ้าพี่น้องมีตัวใดในใจกระจวดจาดฟาดบึมได้เลยเนาะค่ะเนาะ ต่อไปเลยจ้านี่เป็นแนวทางของแอดสวนแตงว่าซันจ้าเพิ่นว่าสามตัวบนแอดสวนแตงมีหนึ่งศูนย์สาม ห้าสี่สามและเก้าศูนย์สี่เนาะจ้ะสองตัวเพิ่นศูนย์สาม ศูนย์สี่ สี่สามและสองสองจากแนวทางแอดสวนแตงเนาะจ้ะเนาะ ต่อไปเลยจ้านี่เป็นแนวทางของเพิ่นบอกว่าเบาแหล่ล่ำเซ่เนาะจ้ะชีวิตยังมีหวังว่าซันจ้ะหนึ่งพฤษภาหกห้าเนาะสามตัวเพิ่นก็มี หกสามเก้า หกห้าหนึ่งว่าซันสองตัวก็ หกสาม หกเก้า เก้าสาม หกห้า หกหนึ่งและห้าหนึ่งไปกลับเนาะจ้ะสองตัวกะจากแนวทางเบาแหล่ลำเซ่เนาะค่ะเนาะต่อไปเลยจ้านี่เป็นแนวทางสามตัวบนตรงว่าซันจ้าเพิ่นว่าเนาะงวดที่แล้วเพิ่นบอกว่าเพิ่นให้หนึ่งศูนย์สองเนาะค่ะเนาะ กลางงวดนี้มาตามต่อจ้ะสี่หกศูนย์ สี่หกหนึ่ง สี่แปดศูนย์ สี่แปดหนึ่ง ห้าหกศูนย์ ห้าหกหนึ่ง ห้าแปดศูนย์และห้าแปดหนึ่งจากแนวทางสามตัวบนตรงว่าซันเนาะจ้าพี่น้องจ้า ต่อไปเลยจ้านี่เป็นแนวทางเพิ่นบอกว่าแนวทางของอาจารย์ปีชาเนาะจ้ะอาจารย์ปีชาเพิ่นบอกว่าวิ่งรูดหาเนาะจ้ะเนาะห้าแปดสอง ห้าสามแปด เจ็ดห้าสามและสองเจ็ดหนึ่งว่าซั่นสองตัวเพิ่นกะห้าแปด ห้าสอง สองแปด เจ็ดห้า เจ็ดสาม ห้าสาม เจ็ดสอง เจ็ดหนึ่งและสามแปดจากแนวทางของอาจารย์ปีชาเนาะจ้ะเนาะ ต่อไปเลยจ้านี่เป็นแนวทางบนล่างว่าซั่นหนึ่งทับหกทับหกหาว่าซั่นให้ด้วยใจว่าซั่นเด้อจ้าพี่น้องจ้าให้ด้วยใจเด้อเพิ่นให้มาเพิ่นบอกว่าสามหก สี่หก ห้าหก สามเจ็ด สี่เจ็ด ห้าเจ็ด สามแปด สี่แปดและห้าแปด เจ็ดแปดเก้าคือหลักร้อยว่าซั่นจ้าพี่น้องจับใส่ร่องเบิ่งว่าซั่นจ้าเพิ่นว่าจากแนวทางให้ด้วยใจเนาะจ้าเนาะคันอ่านตัวเลขผิดขอโทษขออภัยพ่อแม่พี่น้องหลายๆเนาะค่ะพี่น้องคะต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางเด่นบนเจ้าสัวว่าซั่นเนาะจ้ะงวดที่แล้วเด่นบนเจ้าสัวมาสองตัวเนาะจ้ะหนึ่งกับสองเนาะค่ะพี่น้องเนาะออกหนึ่งสอง งวดนี้เด่นบนเจ้าสัว วี ไอ พี เพิ่นบอกว่าหนึ่งหกเจ็ดแปด มาตัวหนึ่งถึงสองตัวเนาะจ้ะจากแนวทางเด่นบนเจ้าสัวเนาะจ้ะเด่นล่างลอกก่อนเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้านี่เป็นแนวทางของแอดมิดเนาะจ้าพี่น้องจ้าสรุปก่อนเลขออกเด้อว่าสันหนึ่งมิถุนาเพิ่นให้มาเนาะจ้าสองตัวบนคือ แปดศูนย์ แปดหนึ่ง แปดเจ็ด แปดเก้า เก้าเจ็ด และเก้าหนึ่ง สามตัวบน หนึ่งแปดเจ็ด สองแปดเจ็ด เจ็ดแปดเจ็ด และเจ็ดแปดหนึ่งว่าสันจ้าพี่น้องจากแนวทางของแอดมิดเนาะจ้าต่อไปเลยจ้าเฮามาปิดท้ายด้วยแนวทางของแอดแพนแพนเลขตารางผู้ใดรอแนวทางเลขตารางแอดแพนแพนสูตรบนบนสูตรสองว่าสันเนาะจ้าเลขตารางเพิ่นมีแบบนี้จ้าพี่น้องจ้า เก้าเจ็ดหนึ่งห้าว่าสันจ้าเพิ่นว่าเพิ่นจับมาให้เจ็ดห้าเจ็ดหนึ่ง เจ็ดเก้าเจ็ดและห้าเจ็ดเนาะจ้าพี่น้องจ้าสามตัวห้าเก้าเจ็ดและห้าหนึ่งเจ็ดจากแนวทางของแอดแพนแพนพารวยว่าสันเนาะค่ะพี่น้องเนาะถ่ายคลิปนี้ยายไพรสีกะขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องเนาะจ้าที่ได้เข้ามารับชมรับฟังกะขอให้สุขภาพแข็งแรงเฮงๆรวยๆสุขุสุขคนเนาะค่ะเนาะว่าจาใดที่ยายไพรสีเว้าบ่ม่วนหรือว่าอ่านตัวเลขผิดขอโทษขออภัยพ่อแม่พี่น้องหลายๆเนาะค่ะเนาะยายไพรสีกะขอขอบคุณทุกสำนักทุกอาจารย์เนาะจ้าที่ได้แบ่งปันข้อมูลแนวทางให้ยายไพรสีมาให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งได้ชมเป็นแนวทางเนาะจ้าขอบคุณหลายๆเด้อจ้าสวัสดีจ้า